รีวิวขัดห้างครั้งแรกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาที่มันไว้นี่นะครับ เราสามารถนั่งข้างบนนี้ได้ แล้วก็ส่วนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูที่นอนอีกที่หนึ่งของผมนะครับ ซึ่งมัน พิเศษ มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปก่อน นี่ครับเหยียบ เหยียบแล้วมันยังไม่ตกลงไปเลยนะครับ พี่เนาะ แล้วนี่ครับคือที่นอน นอนของพวกเรา เราก้าว ขาเหยียบตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแผ่นไม้นี่เห็นไหม เป็นแผ่นไม้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นหลังคานะครับ เป็นเสื่อ อ่า อ่า นี่ครับแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูเลยนะครับว่ามันปลอดภัยอยู่ เมื่อเช้าผมก็มานอนตรงนี้แหละกับเพื่อน นี่ก็เป็นกำแพง เราก็สามารถดูวิวตรงนี้ได้ แล้วนี่ครับ ไฮไลท์ที่สุดของที่นี่แล้ว คือผมจะนั่งตรงนี้ให้ดู ทุกคนก็คงเห็นเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าผมรีวิวข้างล่างไปแล้ว แล้วมันดูหวาดเสียวมากๆ แต่ว่ามันรับน้ำหนักผมได้ ว่าผมลองทดสอบดูแล้ว ครั้งหนึ่งแต่ว่ามันต้องค่อยๆลง ดู นะครับ นี่ครับก็นั่งได้นะครับนี่ นั่งขัดสมาธิก็แล้วแต่นี่ครับ งั้นก็ขอจบการรีวิวไปแค่นี้นะครับ บาย